สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตน แล้วก็ FC เก่าของ มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ จะมาพูดถึงวิบากกรรมล้วนๆนะคะ คือในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ เจอมานะคะ แล้วก็เอามาเป็นข้อคิดคติเตือนใจให้กับคนที่กำลังคิดจะทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะ คือคิดที่จะทำร้ายทำลายผู้อื่นเขานะคะ อยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าวิบากกรรมหรือว่าเวรกรรมนะคะ มันมีอยู่จริงนะคะ เนาะ อันนี้คือจะเล่า มันมีเยอะนะคะ ก็จะเล่าประมาณ 8 นาทีนี่แหละค่ะ จะเล่าให้ฟังเนาะนะคะ คือเริ่มต้นเลยนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็เป็นลูกชาวนานี่แหละเนาะนะคะ สมัยเด็กนะคะ ครั้งแรก วิบากกรรมครั้งแรกที่มายเลิฟเจเจ เจอก็คือตกต้นไม้นะคะ ตอนนั้นเล่นซ่อนหากับเครือญาตินะคะ ช่วงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วก็ตีข้าวนี่แหละค่ะ ช่วงเดือนหงาย ครอบครัวก็จะตีข้าวตอนดึกๆนะคะ เราก็เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เพื่อนๆญาติๆกันนี่แหละค่ะ ก็ความที่เราซนอะ เป็นเด็กก็ปีนต้นไม้นะคะ ปีนต้นไม้ไปแอบบนต้นไม้เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆเจอนะคะ ญาติๆเจอเนาะ ทีนี้ก็ยืนสักพักหนึ่ง เราไปเหยียบกิ่งไม้ที่มันตายแล้วอะ กิ่งไม้ที่มันตายแต่มันยังไม่ร่วงลงมาจากต้นไม้ แล้วมันก็สูงด้วยที่เราปีนขึ้นไปนะ พอตกลงมานะคะ ก็คือชักนะคะ เพราะว่ามันจะตายแล้วอะ คือชัก ชักตาเหลือกหมดนะคะ แม่ตกใจแม่ก็ตีเราว่าเราปีนต้นไม้ทำไม น้าสาวเราก็อย่าตี อย่าตี มันจะตายอยู่แล้ว ไม่เห็นหรือว่าตาเหลือกตาค้างหมดแล้ว เด็กจะตายอยู่แล้ว น้าสาวก็เขย่าเขย่าตัวเรา ทำให้เราฟื้นนะคะ ก็คือได้น้าสาวนี่แหละที่เป็นคนช่วยชีวิต ความที่แม่คนเป็นแม่ตกใจอะ ตกใจไม่รู้จะทำยังไง คนเป็นแม่สมัยก่อนก็คือตีลูกว่าลูกซนนะคะ คือไม่คิดว่าลูกจะตายนะ นั่นแหละค่ะ ครั้งแรกที่วิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับมายเลิฟเจเจนะคะ แต่ก่อนที่มายเลิฟเจเจจะตกต้นไม้นี่คือ ตั้งแต่เด็กจำความได้ มายเลิฟเจเจฝันว่าตกนรกไม่รู้กี่ชั้นนะคะ ตกลงไปลึกมาก พอมันจะตกแบบหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว ก็ไปเกี่ยวกิ่งไม้ไว้กิ่งหนึ่ง ก็ได้ตัวเองหายใจขึ้นมาว่าโอ้ไม่ตกลงไปข้างล่างแล้ว พอหายใจสักพักหนึ่งกิ่งไม้นั้นหัก มันก็ร่วงลงไปข้างล่างอีกนะคะ แต่ก้นบึ้งล่างลึกๆนะเราเห็นคนเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันเป็นไฟเป็นนรกนะคะ เป็นขุมนรกเหมือนที่เราได้รู้กันนะคะคือ มันจะมีคนยืนเต็มไปหมด และมันจะเป็นเปลวไฟอ่ะ อยู่ใต้ลึกๆที่เรามองเห็นน่ะ มันลึกมากแต่เรามองเห็นนะคะ พอใจจะขาดเราก็ไปคว้ากิ่งไม้ เป็นอย่างนั้นทุกทุกวันนะคะ ก่อนที่ไมเลิฟเจจะมาตกต้นไม้นี่แหละค่ะ พอตกต้นไม้เสร็จ อ้าว ขวานบาด ไปทุ่งนากับพ่อ ไปโดนผึ้งรุมต่อยหัวนะทั้งรังนะคะ ความที่พ่อตกใจ อุ้มเราขึ้นมาตรงเอว ตรงเอวพ่อนะมีขวานอยู่ เพราะว่า สมัย คนภาคอีสานนะจะเอาขวานเหน็บไว้ที่เอวกับคาดผ้าขาวม้านะคะ ก็คือคนทำไร่ทำนาเนาะ เพราะด้วยความที่พ่อตกใจนะ ว่าลูกโดนผึ้งรุม ก็รีบลุกอุ้มเราเนี่ยขึ้นมาตรงเอว แต่ความที่คิดไม่ถึงว่าตัวเองเอาขวานไว้ตรงนั้นนะคะ ขวานมันก็บาดขานะคะ เย็บ2ชั้น ชั้นละ28ตอนที่พ่ออุ้มเราไปน่ะ พ่อเราเจ็บเนาะเราก็จับขาเรา ตอนนั้นมันไม่มีเลือด พ่อก็มาถามว่า ทำไมต้องจับขา เราก็ปล่อยให้พ่อดู เลือดมันก็พุ่งออกมาติดพ่อเต็มไปหมด เพราะว่ามันเป็นแผลที่ลึกมากถึงกระดูกอะค่ะ พ่อก็เลยรีบวิ่งอุ้มเรากลับบ้าน เพื่อจะหารถเข้าตัวเมือง จากบ้านไปตัวเมืองก็ เกือบ20กิโลนะ กว่าจะได้รถกว่าจะไปถึง หมอบอกว่ามาช้ากว่านี้ไม่ถึง5นาที ลูกคุณไม่รอดแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นเราเหลืองหมดแล้วคือ เหมือนจะไม่รอดแล้วนะ นั่นคือวิบากกรรมครั้งที่2พอต่อจากนั้น ตกน้ำจมน้ำกับเพื่อนนะคะ ไม่ได้ตกหรอก คือเราไปหาปลาในห้วยนะคะ ในห้วย ในเขาเรียกอะไร ในบึงนะคะ ทุกไปทุกๆวันนะคะ หลังเลิกเรียน แต่ทุกๆวันตรงนั้นมันไม่ลึก แล้ววันนั้นเผอิญเขาไปขุดดินตรงนั้นขึ้นมา ไม่รู้เขาเอาไปไหนกัน มันก็กลายเป็นสระที่ลึกลงไป เราก็ไปหาปลาทุกๆวันนั่นแหละค่ะ พอดีเพื่อนไปตกก่อน เพื่อนก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมน้ำเราก็ไม่เชื่อเพราะว่าเราไปทุกวันตรงนั้นน่ะ เราบอกเพื่อนแกล้ง เราก็เดินไปหาเพื่อน เพื่อนก็กระชากมือเราลงไปเลย แล้วก็เหยียบเราให้ลงไปอยู่ใต้ดินเพื่อที่จะเอาตัวเองรอด ตอนนั้นเราเกือบจะตายอยู่แล้ว คือไม่ไหวแล้ว ได้พี่สาวกับเพื่อนน่ะ ยื่นไม้ไปให้เราก็คว้า ตอนที่เราดีดตัวขึ้นมาเหนือน้ำเราเห็นนะเพราะว่าเพื่อนเกาะคอเราไว้แล้วคือไม่ให้เราทำอะไรได้นะเพราะเพื่อนก็จะตายไงเราก็จะตาย เราก็คว้าไม้ที่พี่กับเพื่อนยื่นให้ ถึงรอดขึ้นมาได้อีกนะคะ พอจากนั้นเสร็จ คือตอนนั้นนะคืออยู่บ้านนอกแล้วทีนี้พอเริ่ม โตขึ้นมาออกจากโรงเรียนป.6 จบมาแล้วเข้ากรุงเทพค่ะ เข้ากรุงเทพ เราไปนอนที่ไหนแล้วก็เจอแต่ผีอำผีอำอะไรอย่างนี้นะคะคือเรามองเห็นผีเนาะตอนอยู่ที่อุบลที่บ้านเกิดนะเราจะเห็นผีประจำตั้งแต่ตกต้นไม้ครั้งแรกนั่นแหละค่ะตั้งแต่นั้นมาคือจะมองเห็นผีมองเห็นผีเห็นผีอยู่งั้นแหละค่ะ แล้วทีนี้เรื่องผี มายเลิฟเจเจเล่าไปเยอะแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าอีกคลิปหนึ่งให้ฟังแล้วกันเนาะอันนี้เล่าวิบากกรรมก่อนนะคะ เข้ามาในตัวเมืองนะคะ ก็มาทำงานนี่แหละค่ะผ่านไปหลายปีเนาะ เราก็ไปทำงานที่โรงงานนะคะ ครีมที่เราใช้หนีบครีม หนีบเพื่อที่จะทำงานโรงงานดอกไม้นะคะ ครีมที่เราใช้คีบดอกไม้เพื่อจะไปปั๊มให้ไปเป็นลวดลายดอกไม้นะ ตอนนั้นพักเที่ยงเราข้ามไปกินข้าวอีกฝั่งหนึ่ง พอกินข้าวเสร็จเราจะข้ามกลับ ครีมที่เรา ทำงานอยู่มันร่วง เราก็ห่วงครีมเราก็จะวิ่งกลับไปเอา เสียงบีบแตรนี่สนั่นหวั่นไหว รถ10 ล้อคันใหญ่ๆ ตะโกนถามเรา มึงอยากตายหรือไง มึงอยากตายไปตายที่อื่น ตอนนั้นเรายืนแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันสั่นไปทั้งตัวคือเกือบจะโดนเหยียบตายตรงนั้นนะคะ คือใจมันไปไหนหมดก็ไม่รู้ยืนก็แทบจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าเสียงทั้งเสียงด่าทั้งเสียงบีบแตรคือมันก้องในหูเราหมดเลยตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้น ก็ไปนอน ยังไม่หลับเลยนะคะรู้สึกปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำ ลุกขึ้น แต่หันไปหาตัวเองเห็นตัวเองนอนอยู่กับพื้นยังไม่ได้ลุกเหมือนที่ตัวเองลุกอยู่อ่ะ โอ๊ยทำยังไงเราไม่อยากตายตอนนี้ พ่อแม่ยังลำบากอยู่นะ เราก็ล้มตัวลงนอน ทำมือทำไม้ให้เหมือนที่เราเห็นตอนเรานอน ทำเราคิดว่าเรามันเข้าที่แล้วยกมือขึ้นมากัดค่ะเพื่อจะให้มันเจ็บแล้วเราจะได้ลุก พอเรากัดจนเจ็บเราก็ลุกนั่ง หันไปมองข้างหลังเรา ไม่มีร่างเราแล้ว ตั้งคืนนั้นทั้งคืนไม่กล้านอนเลยค่ะ ไม่กล้านอนอีกเลยเรากลัวเรานอนลงไปแล้วออกจากร่าง เราจะไม่ฟื้นอีกเลยนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ว่าเราคงมีวิบากกรรมเยอะเนาะ ก่อนที่จะเจอพวกนี้ก็เจอนกแช่งนั่นแหละค่ะ ที่เล่าให้ฟังสมัยอยู่ที่ตอนเป็นเด็กๆนั่นแหละค่ะ เจอนกแช่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปทำงานเป็นเด็กรถทัวร์ รถทัวร์ก็ไปประสานงากัน ไปชนกัน หัวแตกสามที่ ก็เย็บไปทั้งสามที่นะคะ อุ้ยวิบากกรรมเลยเยอะค่ะ นี่แหละค่ะ คือการที่เราทำเวรทำกรรมมาเยอะน่ะ คือตอนเด็กเราอะเอานกมาเลี้ยงมันตายไปหกตัว ที่เล่าให้ฟังคลิปก่อนๆนั่นแหละค่ะนะคะ มันเจอวิบากกรรมมาเยอะ ใครที่คิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แม้แต่สัตว์เรายังเจอมาขนาดนี้นะคะ อดีตเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเรามาทำกับคนที่เขาสามารถแช่งเราได้ คิดอะไรทำอะไรได้นะมันก็จะบาปหนักหนานะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ทำกับนก ทำกับนกกับสัตว์นี่แหละค่ะ ที่เราฆ่าสัตว์กินทุกๆวัน ฆ่าสัตว์แล้วไม่กินนี่แหละค่ะนะคะ คือทำเล่นตอนเด็กๆ เราไม่รู้หรอกค่ะ ว่ามันจะเป็นบาป มายเลิฟเจเจ ยังเจอขนาดนี้นะคะ สำหรับคนที่คิดจะทำนะคะ ให้ระวังเยอะๆนะคะ มันจะย้อนมาหาเราหมดทุกอย่างที่เราทำนั่นแหละค่ะนะคะ คลิปนี้พูดยาวแล้วเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วคลิปหน้า เราจะมาเจอมาพูดมาคุยกันใหม่นะคะ ทีนี้จะมาเล่าเรื่องผีตั้งแต่ต้นนะคะ ผีที่เราเห็นนั่นแหละค่ะนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ คนที่เป็น FC เก่า มายเลิฟเจเจ เคยฟังแล้วนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ จะมาเล่าให้คนที่มาติดตามใหม่ ๆ ให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานั่นแหละค่ะเนาะ ให้เอาเงินส่วนนี้ไปสู้คดีให้หลุดพ้นทุกๆอย่างนั่นแหละค่ะเนาะ ทุกข้อกล่าวหานะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดิพีชของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเราเนาะ อย่าทำให้เป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตน โดยไม่ข้ามโฆษณาก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่ส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ